เขาก็ได้สองมือจ้า อืม ตัวนี้ออกอยู่บ่หลาย คนจ้าที่รับชมคลิป บ๊ายบาย <laughs> ยายจ้ายายต่อก็สิหยอด น้ำส้มน้ำกรดไปก่อนได้จ้าขอบ ทำงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เฮ็ดงานจะทำงานทำงานอู้ได้หลายตัวเลยแม่ ยังไหลทำทำงานทำงาน ตัวนั้นบ่ทำทำงานทำงาน ตัวนั้นบ่ แม่ขากับค่ายเกี่ยวเขาคือกันล่ะเนาะพี่น้อง <coughs> แม่ขาค่ายเกี่ยวเขาให้ไปเก็บมากินกับสิได้อยู่พี่น้อง ได้ มันเหียมันเหียลงจอก อ๋อตัวนี้ก็บ่ได้เด้อมันหาด หาดจอกเลยนี่ ทำงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแล้วพี่น้องบ้าน ไปส่งเล็กหน่อยแล้วก็มาหยอดน้ำส้มจ้า ฝนตกมันหงบ่ได้บ่ได้กรีด อืม ตัวนี้มันไหลบ่อันนี้เนาะมันไหลบ่ทันเช้าแต่เมื่อวานจริงฝนตกมันหงบ่ได้บ่ได้กรีด อืม ตัวนี้มันไหลบ่อันนี้เนาะมันไหลบ่ทันเช้าแต่เมื่อวานจริง โอ้ยคนแห้งบ่ได้คนแห้งบ่ได้ มันสิเหีย ยายจ้ะ ยายต่อก็สิหยอด น้ำส้มน้ำกรดไปก่อนได้จ้าขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป บ๊ายบาย <laughs> ยายจ้ะ ยายต่อก็สิหยอด น้ำส้มน้ำกรดไปก่อนได้จ้าขอบ ข้าวว่าเฮ็ดอันนี้ออกอยู่ เฮ็ดปวกกิ๊กออกอยู่พี่น้องหยอดน้ำส้ม โอ้มันเหียลงขางมันเนาะอยู่ได้นี่ คน ทำงาน ยายจ้ะ ยายต่อก็สิหยอด น้ำส้มน้ำกรดไปก่อนได้จ้าขอบ เฮ็ดงานจะทำงานทำงานอู้ได้หลายตัวเลยแม่ ยังไหล เฮ็ดงานจะทำงานทำงานอู้ได้หลายตัวเลยแม่ ยังไหลอยู่ได้นี่ คน ทำงานว่า เสียดาย ฝนตก ตัวนี้ออกบ่บ้าตัวนี้ เตรียมโจกเด้อพี่น้องอยู่ได้นี่ คน ทำงาน เฮ็ดงานจะทำงานทำงานอู้ได้หลายตัวเลยแม่ ยังไหล ตัวนี้ออกอยู่บ่หลายเฮ็ดงานไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ออก บ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วก็เขาให้เขาผู้ ทำมา ยายจ้ะ ยายต่อก็สิหยอด น้ำส้มน้ำกรดไปก่อนได้จ้าขอบ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็อยู่ให้พี่น้องว่าหยอดน้ำส้มจ้า หยอดน้ำส้ม โอ้มันเหี่ยลงขางมันเนาะคนจ้าที่รับชมคลิป บ๊ายบาย <laughs> ทำงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ว่า เสียดาย ฝนตก หากินคือเก่าเลยจ้า วนไปเรื่อย จังสีละวนไปเรื่อย ทำงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ คนจ้าที่รับชมคลิป บ๊ายบาย <laughs> มันยังหน่อยอยู่เลย มันยังหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเขาก็ได้สองมือ ทำทำงานทำงาน ตัวนั้นบ่ ยุ่งหลายหลายเลยพี่น้องยุ่ง อะไรคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ได้จ้าเด้อนี่แหละบรรยากาศพี่น้ำไห้ แก่งสว่างอยู่ฝนตกแล้วเนาะ หากินคือเก่าเลยจ้า วนไปเรื่อย จังสีละวนไปเรื่อย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเลยพี่น้องบ้าน ไปส่งเล็กหน่อยแล้วก็มาหยอดน้ำส้มจ้า ทำทำงานทำงาน ตัวนั้น มันยังหน่อยอยู่เลย มันยังหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเขาก็ได้สองมือ ของบ่ได้ไป ของบ่ได้ไปเก็บเห็ดปวกจิก หมดยามมันน่ะน้อยแม่ค่ะเขาก็บ่มารับแล้วเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปเด้อพี่น้องบ้าน ไปส่งเล็กหน่อยแล้วก็มาหยอดน้ำส้มจ้า ตัวนี้ออกอยู่บ่หลายเฮ็ดงานไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ออก บ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วก็เขาให้เขาผู้ ทำมาคนจ่าที่รับชมคลิป บ๊ายบาย <laughs> มันยังหน่อยอยู่เลย มันยังหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเขาก็ได้สองมือ ตัวนี้ออกอยู่บ่หลายเฮ็ดงานไปเรื่อยเลยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบ่ออก บ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วก็เขาให้เขาผู้ ทำมาหยอดน้ำส้ม โอ้มันเหียลงขางมันเนาะ ตัวนี้เต็มจก <laughs> มือออกมือบ่คือว่าล่ะเนาะ ของบ่ได้ไป ของบ่ได้ไปเก็บเห็ดปวกจิก หมดยามมันน่ะน้อยแม่ค่ะเขาก็บ่มารับแล้วเนาะหากินคือเก่าเลยจ้า วนไปเรื่อย จังสีละวนไปเรื่อย ของบ่ได้ไป ของบ่ได้ไปเก็บเห็ดปวกจิก หมดยามมันน่ะน้อยแม่ค่ะเขาก็บ่มารับแล้วเนาะคนจ้าที่รับชมคลิป บ๊ายบาย <laughs> ตัวนี้เต็มจก <laughs> มือออกมือบ่คือว่าล่ะเนาะ ฝนตกมันหงบ่ได้บ่ได้กรีด อืม ตัวนี้มันไหลบ่อันนี้เนาะมันไหลบ่ทันเศร้าแต่เมื่อวานจริง ทำงานคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ อืม อืม มันยังหน่อยอยู่เลย มันยังหน่อยอยู่เนาะพี่น้องเขาก็ได้สองมือ สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็อยู่ให้พี่น้องว่าหยอดสมจ้า เขาก็ได้สองมือจ้า อืม ตัวนี้ออกอยู่บ่หลาย ตัวนี้ออกบ่บ้าตัวนี้ เต็มโจกเด้อพี่น้อง ข้าวว่าเฮ็ดอันนี้ออกอยู่ เฮ็ดปวกจิกออกอยู่พี่น้องอ่านวนไปโอ้ยคนแห้งบ่ได้พี่น้องสิเด่นกระเด็น ว่า เสียดาย ฝนตก ได้ มันเหียมันเหียลงจอก อ๋อตัวนี้ก็บ่ได้เด้อมันหาด หาดจอกเลยนี่ อังบ่อันอยากนะ เออถ่ายคลิปโอ้โห มันยังหน่อยอยู่ตัวละต้นนี่ ฝนบ่ตกก็พอได้อยู่ ว่า เสียดาย ฝนตก